บาท รอสวยเจ็ดร้อยห้าสิบเพื่อนๆ เอา ได้มาเก้าร้อยห้าสิบบาทนะคะทุกคน ได้ฟรีมาอีกสี่รอบมาลุ้นกันนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาท bet เข้ามาเหอะนะ สวยเจ็ดร้อยห้าสิบ กำไรสักโอ้ยมาอีกร้อยห้าสิบ อึ๊บมาอีกห้าสิบ โอ้โหกำไรพันสองพันนี่เดี๋ยวเลิกเล่นเลยนะคะทุกคน <coughs> สวยห้าสิบบาท แจกันมาอีกห้าสิบ โลมาอีกห้าสิบสวยๆดาบมาดอกนี้พันห้านะคะทุกคน big win มาจ้าหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบบาทนะคะทุกคนนะเข้า free spin สี่รอบตะกี้นะคะ
ฮัลโหลก็กราบสวัสดีเพื่อนที่น่ารักทุกคนด้วยนะคะ ตอนนี้นะเราก็อยู่กันที่หน้าเกมโรม่านะคะทุกคนในค่าย Xo กันอีกแล้วนะคะนะก็ไม่ได้เล่นเกมโรม่ามาก็เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์เลยนะคะเพื่อนๆนะวันนี้นะก็เลยมาจัดกันสักหน่อยนะคะทุกคนนะในทุน สองพัน บาทนะคะเพื่อนๆทุนของเรา สองพัน บาทนะคะวันนี้เนาะถ้าวันนี้นะเสียงแปลกๆก็ <coughs> นั่นแหละทนทนฟังไปก่อนนะคะเพื่อนๆนะ มาเดี๋ยวเราเพิ่มเบ็ดกันสักนิดนึงก่อนนะคะทุกคน อ่ะอยู่ที่เบ็ดเจ็ดสิบห้าก็แล้วกันเนาะนะคะก่อนอื่นเลยฝากเพื่อนๆนะคะกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องเราด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเราเนาะน้องๆคนไหนนะคะที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะไม่แนะนำให้ทำตามนะคะรับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะ โอ้โหอันนี้มาเต็มแบบแผงเลยสองร้อยนะคะทุกคน อ่ะขอขยับตัวเองมาตรงนี้นิดนึงนะคะเพื่อนๆ <coughs> อ่ะโลมายี่สิบห้าบาทโอ้ย องุ่นไหม เอ้าองุ่นไม่ได้วะทุกคนทำไมวะอ่ะรอบนี้ได้เฉย ยี่สิบห้า โลไหมโอ้โห หืมแจกัน ปึ๊บมา จัดให้ตามระบบมันนะทุกคนไปให้สุดนะทุกคนนะมาดูแบบ นั่นแหละวันนี้นะคะห่างหายไปนานเหลือเกินนะคะทุกคน เล่นแต่ พี จี นะคะเดี๋ยวนี้นะวันนี้ก็เปลี่ยนค่ายกันบ้างนะคะนะมาที่ Xo กันอีกเหมือนเดิมนะคะเกมที่แตกดีนะคะช่วงนี้ใกล้จะปีใหม่แล้วนะเพื่อนนะโบนัสมันเข้าบ่อยอยู่นะทุกคน นะก็เล่นอยู่แต่แค่ไม่ได้มาทำคลิปให้ดูนะคะ อ่ะอางุ่นมาอีกยี่สิบห้า อุ้ยดะโอ้โหแจกันอือหือ <coughs> มา เออ มาอีกมงกุฎ เอ้ย สวยมงกุฎมา เจ็ดสิบห้าบาทนะคะเพื่อนๆ มาอีกดอก โอ้โห ถ้ามาอีกรอบหนึ่งนี่ก็ได้ free spin มาสี่รอบมาลุ้นกันแบบนะคะทุกคน โอ้โห โบนัส เอ้ย มา ดอกนี้ ห้าสิบบาท เพื่อนๆ อืม แจกันเข้า ห้าสิบ วันนี้เราก็จะเล่นแบบเยินๆนิดนึงนะคะเพื่อนๆนะ เล่นไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ เล่นไปเรื่อยๆ มาหนึ่งร้อย อึ๊บ องุ่นมาอีก <coughs> ยี่สิบห้านะคะทุกคน โลมา สวย ห้าสิบบาท อุ้ย แจกัน โอ้โห แจกันน่าจะสลับที่หน่อยนะ แจกันนะ เพิ่มเบ็ดเลยมา ร้อยห้าสิบละกันนะคะทุกคน ชึบ มา ห้าสิบบาท โอ้โหย วันนี้คิดว่าเราจะได้กำไรหรือเปล่าเพื่อนๆ ทำไมมันแบบว่าเงียบกริบจังเลยนะคะ หลังจากที่ไม่ได้เล่นมาหลายวันอยู่นะ ก็ปล่อย ปล่อยมาเถอะเนาะ ไป เออ โลมาร้อย ดาบคู่ เอา ดาบคู่ ดาบคู่มา ต้องมาแล้ว จังหวะนี้อีกหนึ่งร้อย โอ้ย เหลือเจ็ดร้อยห้าสิบบาทแล้วทุกคน อ่ะ มาขึ้นพันละ สวย สามร้อยห้าสิบ หือ อ่ะ ได้อยู่นะคะ เพื่อนๆ ได้อยู่นะทุกคน อ่ะ สำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่กำลังดูอยู่ตอนนี้นะคะ ถ้าอยากมาลองเล่นนะคะ หรืออะไรยังไงเนี่ย ก็ลิงก์อยู่ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะคะ เราปักหมุดไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนนะ มา ขอ auto กันสักหน่อยนะคะ สักสิบรอบนะคะ ทุกคน bet ร้อยห้าสิบ ไหนๆก็เหลืออยู่แค่นี้ละ ไปให้สุดเลย แจกันมา ห้าสิบบาท รอสวย เจ็ดร้อยห้าสิบ เพื่อนๆ เอาได้มา เก้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ ทุกคน ได้ฟรีมาอีกสี่รอบมาลุ้นกันนะคะ ร้อยห้าสิบบาท bet เข้ามาเหอะนะ สวยเจ็ดร้อยห้าสิบ กำไรสักโอ้ยมาอีกร้อยห้าสิบ อึ๊บมาอีกห้าสิบ โอ้โหกำไรพันสองพันนี่เดี๋ยวเลิกเล่นเลยนะคะทุกคน <coughs> สวยห้าสิบบาท แจกันมาอีกห้าสิบ โลมาอีกห้าสิบสวยๆดาบมาดอกนี้พันห้านะคะทุกคน big win มาจ้าหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบบาทนะคะทุกคนนะเข้า free spin สี่รอบตะกี้นะคะได้มา สามพันหกร้อย นะคะรวมทั้งหมดนะคะทุกคนนะ อ่ะกำไรมาแล้วจาก สองพันสองร้อย เบาๆนะคะนะเล่นไปประมาณห้านาทีเกือบหกนาทีแล้วก็ได้กำไรมาประมาณ สองพันสองร้อย นะคะก็โอเคอยู่นะคิดว่าจะไม่ได้แล้วเห็นมันเงียบๆวังเวงวังเวงนะคะทุกคนนะในที่สุดมันก็เข้านะคะได้กำไรมาเฉย สองพัน โลมาวันนี้นะคะถ้าเพื่อนๆอยากมาลองเล่นเนี่ยก็ลิงก์อยู่ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะกดคลิกเข้าไปกันได้เลยนะคะนะสล็อต Xo นะคะทุกคนนะเกมโลมานะคะทุกคนฝากไม่มีขั้นต่ำด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะพอแค่นี้ก็แล้วกันนะคะถ้าเพื่อนๆนะคะ อ่าชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งช่องเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนเนาะบ๊ายบาย